เจ็บปากก่อน กูลูกเอายังตรงยางมายังนี่
จับมันใช่แล้ว
เอา
ไปไปกินกิน กูยังติดอยู่นี่ลูก
มาให้แม่มา
ไป
มามิมาพี่ เอามาพี่นี่
ไปทางนี้ไปขางนั่งก็พี่
อิ่มไหมพอ
อย่าแล้ว
อิ่มแล้ว
อย่าไปแล้ว
บาดนี้ บาดนี้ข้าพเจ้าสิเข้าบาดนี้ อีพี่ใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
จอกมาให้เป็นเขาแน่
สบายดี
ไอ้จอกเขียวน่ะนี่ไอ้จอกมาแล้ว
นี่ก็จกง่ายๆก็รู้เลย
นี่ทางล่างเขียวนี่มีหยัง
เน้นผัก
มาให้เขาสิกิน
สะดวก
ครับงาน
นานแล้วบ่ได้กินหมูกระทะเนาะ
จะไม่น้ำแข็ง
โดนแหละ
เอาใส่
พ่อใหญ่ พ่อปูกับแม่ย่าเอาลายบัด แม่ได้กินบัด
นี่เอาลงมานี่ เอาลงมา
ฝากเป็นกำลังใจฝากเบิ่งฝากส้มไปเด้อคนหนึ่งก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเลี้ยงหมูกระทะค่ะ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกว่าเก่า
ด้วยเด้อจะสวยสามตัว
ลำรวยลำรวย
ขึ้นไปเลยล้านพันล้าน
จะเป็นหยังเย็น
ก็กินเย็นไม่ได้ก็กินหลายก็กินก็ กินเย็นก็ได้
เรากินกุ้งแบบบกะ
มึงดูเป็นหัว
จะได้ปะได้
เนาะ
เนาะเสียดายแล้วพอเนาะ
ต้องใช้หา
แมงวันแมงวันหลายแค่ เออเกิดจะบืนตอนไหนดิ ใช้เครื่องบินทำนะ
สบายดีขอบคุณหลายๆเด้อ เลี้ยงหมูกระทะครอบครัว
กินก็กลัวอาจารย์ กินผัดยัง
ปีหน้ามันทำน้อยกินได้
ยังกินข้าว
กินได้ไม่ได้ปีหน้า
ยังยิงขับอยู่
ง่ายบ่แล้ว
โอ้
กินจะได้ก็บ่แล้วข้าว
เดียวกันแล้ว
บ่ได้ อาทิตย์ค่ะอาทิตย์ที่ ไม่ถือว่า
กินแล้วลงไปทั้งเลยเนย
ถูกแล้ว
น้ำยากิน
เอาลูกชิ้นลงไหนหรือเปล่า เอาแมงวันอะไรเอาแมงวันเอา
ลงหาลูกชิ้นกันเด้อ ไปกิน
อ่าพี่น้อง
เออกะทิเขาก็ไม่ได้ล่าง อาทิตย์ที่
ก็ยังไงคะ เอามาดูนะ แล้ววันนั้น มีข้าวยังไงวะ
หาว
นะ
มึงก็ตักเอาอยู่นี้ดิมึงเฮ็ดได้ไร
ดาวบ่หายปู
มือคนละลาย
มึงก็ย่อเอามึงสิเฮ็ดอะไร
อันนี้
นี่จานนี่ย่อกินมึงสิเฮ็ดอะไรจักจักจัก
เขายอดสวยสุดเลยได้ไหม
ไอ้หน่อยก็มากิน
ไปทางไหนแล้วมาดู
นั่นไหนกินโลดมัน
เอา
นี่มันใกล้ๆนะเองมันนี่โอ้สบายกินเบิดนี่
เหาะเลยแล้ว
น้ำบวงทะเล กิน
เอานั่น
อืม
มาเขียนเว้าแล้วได้บัดนี้
เอาออกก็ได้หมอนะมันตันหนาค่ะเออ
พื้น
เออนั่นแหละ
บ่หมูกินแซ่บๆเพิ่นบ่พื้น
กินบัดนี้
บ่หาพื้นบ่
เนี่ย เป็นยังไง
ใส่กัน
เห็นบ่ เอาหมอคดแล้ว อ่ะยืนยืนอ่ะยืนยืน
แซ่บมาเลยมันนี่
เดี๋ยวแน่
อืมบ่มีใครว่าแซ่บเลยเหมือนเนาะ
แอบ
เรื่องว่าแซ่บ
เขากินยังบ่จักเลยมีแต่หัว ยิ้มอยู่ปืน
โอเคได้หมู
ตาก็งาม
ของหมูม
ฮะ
ตาก็ต่อเห็นอยู่
โอ้ยมันบ่ได้ลุกแหละนะก็ทำกับหน้าว่าน ไปลุกมันยังเด็กลุกมาดำก็บ่ได้พอหรอก
อ้าวตัวเราอ่ะ
มันห่าง
ตัวเราเนี่ยจ้ะ
อะไร
ตัวเราอ่านเอา ขยางไปดูจ้ะ
ตัวใหม่นี่
เจอแล้วมันบ่ทันออก
ยังบอกอยู่
อืม
ว้าว
ดินขาวคนเลย
บ่ออกดอกกัน
มันบอกพี่ฉัน
มันบอกแล้ว
กาไปก็บอกกาคำกาคำโมซันยังบอก
อันนี้ติ
เอาหวานหลานหมอกได้
เย็นเย็น
ย่างออกมามันก็งอกแงๆโอ้ย
ดินเย็นหรือบ่ได้วะ
โอ้ยมันบ่ได้ได้
ฝนตกหลายเถื่อแล้วมันก็บอกแล้ว
มันตกชื่อตกถึงขน่อยเย็นเย็น
อืม
เห็นบ่ของเขาในบ้านเห็นบ่น้องเชื่อไปทะลุอยู่นะ
หมอกยังวะ
ยังกระบาลทั่วปีแล้วมันจะออกอะไรหน้าเทิง
กางามมันว่าดูปีงาม
เห็นบ่ของเฮาน่ะ
ดินหอก
เต็มเทียบ เต็มเทียบหมดนะ
เป็นยังไงคะ
เขาบ่หักมันยังมันน่ะจะบ่
หากระเด็นช่องตานี่
บ่ได้ดอก
ยัง
กล้านะ
ตาไป
เขาบ่หัก
ลองไกลบ่หวานเนาะตัวเองบ่มีน้ำ
โอ้ยเจ้ายังมาบ้านผมอยู่มีทางนั้น มีแต่เฮานี่
บ่มีน้องเลยครับมันมีน้องเก็บ
ของตาสิได้
บ่มีน้อง
เดี๋ยวให้แล้วผมเหลือ
เออคือมันเลยดังเขาสิให้มันอยู่ดอก
มีไร
เหลืออยู่แล้วเฮาน่ะเขาว่า
ว่า
ตอนนี้ตกกับกลางคืนตกกลางเว้นเนี่ยว่าตกเอาแล้ว
เหมือนได้ต้นข้างเล่นนะบ่มือนะ
มันตกกลางคืนแล้วแล้ว
เหมือนได้
พอลงหลีกันนี่ถ้าเอาตาเข้ายาขึ้น
อืม
เรืออยู่ดอก
เขาไปเทินนั่นเรือหลายสิเรือหลายแต่ของน้ำบดบ่ตาย
เบิดตาเดียวอย่างมือ
อืม
แล้วก็ไปใช้ประกาศนะเขาเจ้าเอาคนทุกมานี่แล้วก็เอาแล้วมาดำอันสีดำ
เหลือหลายนะตาไป
เหลือจะเอาเอง
เออคือ
เออไปตรงกำลังของบ่งามเนาะ
มันดินเย็นมันบอกจ้ะ
โมซันว่ากากู
ออกแล้วก็งอกมันขาว
กากูบ่ได้เขาลอยมากต่อตา
อันหน้าทึ่งนะ
เออ
ของเขาเจ้าขาดำแรกจะว่า
ว่าติดตกใหม่มันบอก
มันตรงใหม่ดู
มันเป็นน้ำเขามันเป็นอย่างเนาะ แล้วของเขาน่ะว่าเนี่ยเขายังเห็นเขาก็เลยอยู่ที่เมืองข้ามน่ะ
2 ปีก่อนพ่อใหญ่อ๋อยเราจนได้ขายกาบ
มันยึดยาม
พอขายพอเราบ่ดำพอจะได้ขาย
ขาย
ใหญ่เลยต้องไอ้นี่เราจะได้ขายกาปีนี้แกก็ขายแต่พอ ของเราบ่ดำเราแกก็ขาย
คือนี่ว่าสิดำปากกาบ่มีบ่
อ๋อห่างนะพอดีก็ทำหน้าหวานนะ ต้องลุกมาเลยป้าเลย
จักสิเบิ่งทางใดบ่นี่เดี๋ยวเบิ่งทางนั้นก็บ่นี่
ได้พอท้องหมัดทำหมัดหมด จ้า ป้ามันขาเขียวลูก
เฮ็ดหยังล่ะ
เขาจะเอาแตกแล้วลายอื่นเลยเนาะอันนั้นดิ้นยังไม่จะกิน
แล้วเอาไปดูแต่เป็นที่มือเรา แล้วไปดูดนะ
อันนั้น
ออกเลย
โอ้ยเฮ้ยสิเบิดอยู่บ่วะ พอนหมอต้มนะ
แบบนี้นะ
ตอนนั้นเขากินเขากินบ่ได้ ตอนนี้อย่างอยู่เลย
คิดจะได้จ้ะ
เอาค่ะ เอาเลยกับหมูกันสูกัน
สักหน่อย
นี่ตัวนี้นะยังไม่ได้ชุบกับมือ
แม่ลิเพิ่มน้ำหนัก อันนั้นแม่เพิ่มน้ำหนัก
แบะนะแบะ
อีกใครพอได้
นี่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่บัดนี้อันนี้นะว่านี่ บ่หาคนที่ห้ามบ่ คนที่ห้ามหัวบ่
เป็นไง
ใช่
ม่วน ออกแล้ว
ค่ะเคยมากินหมูกระทะอันเสือ
ต้องเถื่อแล้วบ่
น้องแม่นะคะ
ตอนแรกก็มันกินข้าวปุ้นบ่ตอนนั้นนะ
ปลาเผา
ไม่ข้าวใหญ่ปลาเผาหลุดปลาข้าวโพด ยาเลยเออลง ไปเลย
เห็นเอากินได้ทำยังไงผมก็ใส่ห้อยครับ
ตาม
ตาก็ดู
ไปเลย
ตอนเรา
ไม่ค่ะให้นี่นะค่ะไม่ค่ะให้อยากค่ะ
ยังลูกแม่
จะบ่ละอันนี้นะ
โอ้คันเขาจะกินหลายนะครับที่ปากช่องเนาะเขากินหลายนะเบิดกินเบิดอันนี้
เราถือเลขซื้อรถใหญ่ซื้อคอนซับเลี้ยง
ตัวเองเลย
ไปเบิดอัน
เขากินได้ทำเขาปวดแขวเลย
ผักแก่เขาข้าง
ขอให้พอได้ถึงนี่
มันเรียกข้างหน้าสิบ่เละ
เอาบอกบอกให้เห็นถึงไม่แน่ มันจะว่าให้ถึงเลย
น่าจะบุษีโอ้ยเนาะ
มันจะถึงกินอะไร ไม่ได้เขาเป้าจะ
มาแต่หนา ไป ดึงพุงเธอ
มันเสียลม
มีแต่หัวมีแต่ยิ้ม
เป็นยัง
อันเนี้ยจ้ะ
เห็นคนหั่นผักเด้ พี่น้อง ตอนพัก
ไปหั่นผักเนาะ ไปได้หั่นผัก
ไปรุ่นตอนพัก ตอนไม่กินกับลูกศิษย์อยู่นะ
FC บอกว่าอยากได้น้องหลีดเป็นลูกสะใภ้ดูน้องหลีดเรียบร้อย
จัดไป เอาไปลองมึงดูอย่าไล่กลับมาได้
กลับขึ้นบ่าวดาวเลย
ไปว่ากลับเถอะ ไม่ไหวจริงๆ
นี่นั่นนี่นะให้ ได้ให้นั่นนี่ นั่นให้ไปเนื้อเพราะว่าเป่ามาพุ่งก็แตกพุ่งโลด
บ่าวดาวก็เอาถือเที่ยง
บ่ได้ว่าไพ่แตก ให้ผมวนน้ำไพ่อยู่ไพ่บ่ขโมยนั่นพอเป่ามาพุ่งให้เนาะแตกทีเดี๋ยวไปปะโอ
อย่ามาไฟช็อตเนาะ
เดี๋ยวบอกฟิวแตกฟิวขาดแต่ต่ำ
อันนี้บอกว่าอะไรนะเรือเนี่ยแหละ
ก็แตกซ้ำเผื่ออ้าวเดี๋ยวไปโอ้ยมันพุ่งแตกเลยว่ะ
ให้ไปเลย
ต่ำ
แตกครึ่งมันสิหัวเนี่ยนะเนี่ยบึกมันจะเหมาะไป
บ่ได้หัว
บนหัว
โอ้ยเป่ามัน
มันบีบแล้วมันก็แวะปกติ
น่าจะเป่า
เปิดขึ้นไป
ได้ปลาหมึก ลองกินดีกว่า โอ้ยกินปลาหมึกเลยเนี่ย
ยังทุก เอามายืนมายืนยืน ยืนหรือกระซิบสิอ้าวยืนมันจะยิ้ม
สินน้ำ
ไอ้จิ้ม หัว หัวอารมณ์
แล้วก็ ลึก
คักและขนาดนี้มันยังแน่มันหนาเขาไปนี่
โอ้เนยก็จะเพิ่มน้ำหนักเด้อ
อยู่เบื้องหน้าอีกแหละงูไปแหละ นาดีนก็ไปนี่ กิ๊กอะ
ปลาหมึกตก
ไอ้หัว
คิดขึ้น คิดใส่หมอแล้ว
ตบตบ
อย่ามันเนาะ บุญแน่น
เอาอะไร
หมูนี่ก็เต้นไปไหนเนาะ
ถ้ามันกินเขาเลยนะแล้วไปซ้ำเถื่อกินเลย
มาสิรวยบ่นี่หนวดกุ้ง
รวยให้ได้มาไงมาหน่อยบ่รวยแล้ว
มันกินได้มาหน่อยมันเสียใจมันเนาะ
ไม่ใช่
มันยังน้อยแฮง
ตัวใหญ่เกินไป
อันไหน กุ้ง
หอนบริลา
มักใหญ่ๆ แล้วอยากแซ่บ
มันกินยากกว่า
กินด้วยน้ำค่ะ
มันเส้นน้ำชาของ
น้ำ ได้เนย
ว่าตัวห่อ
ยังยังนะ
เออ นั่นอยู่น้ำ
ยาน้ำแข็งบ่
มึงจะได้น้ำยัง
ตักใส่จอกไปเทเขา
เออ เอาเอง
เห็นบ่ ตักน้ำแข็งไปเขานี่
มือน้ำแข็งหลาย มือน้ำแข็ง คุณเอาบ่ เอา
ตักใส่จอกเทลงเขา
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง